สวัสดีครับผม ช่วงนี้กำลังพอกับรถเกี่ยวครับผม เพิ่ง มาลุยงานลองงานครับยุทธนา โตเขาคือครับประสบการณ์หลายประสบการณ์นะแม่นี่ คันนี้ประมาณสิบห้าปีแล้วครับผม สภาพก็ประมาณนี้แหละครับ มาลุยงานลงงานวันแรกครับทดลองทดสอบรถครับผม แถวนี้เพิ่งได้ทดลองทดสอบรถนะครับ นี่เป็นเขาคอขอด้วยนะครับนี่ คอขอสิบห้าครับผม โชเฟอร์ตาหวานจังหน่อยครับ มาครับเพิ่งได้ร้องครับเพิ่งได้ร้อง รถแถวเขตนี้เพิ่งได้ร้องก็ร้องก็ร้องเขาดอครับต้องรออีกประมาณวันที่ ถ้าทงห่างกันยุ่งกันอยู่ครับเขียวๆอยู่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ขึ้นเลย สิบตันห้าร้อยโลนะครับรถคันนี้ เพิ่งเอาไปครับ สิบตันห้าร้อยโลเขาตั้งตั้ง น้ำจรวดเลยพี่น้อง ย้อนแสงนะครับ นี่ครับโดยรอบๆก็ประมาณนี้นะครับเขียวๆอยู่พี่น้อง ก็สิอีกหลายมืออยู่ครับ ก็สิอีกอยู่ประมาณวันที่เก้าที่สิบได้ครับ ก็สิพอเกี่ยวนะครับ เขาดอนะครับเขาดอ เขาไหลออก เพิ่งร้องทดสอบเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยครับถือว่ามันแรงครับปีนี้แรงครับเขาแรง นี่ลังทงลังเขียวๆอยู่ครับน้อง นี่มาร้องหกไร่ครับนี่ร้องบิ่งครับผม หำ หำ โซเฟอร์มึงคือแรงแต่ว่ามือนี้แม่ โซเฟอร์ตาหวานมึงคือแรงแต่ว่า สุเทียคือยองไปวะ มือนี้โซเฟอร์แรงขนาด โซเฟอร์ตาหวานแม่ สุมือ มือนี้แรงเว้ย นี่ครับเพิ่งได้ทดสอบได้ร้องครับผม รถในละแวกนี้เพิ่งได้ประมาณนี้แหละครับ ครับ ได้สิบสิบสองสามครับเข่าแรงครับผมไม่มีน้ำนะครับแห้งครับครับนี่ หญ้าบางหญ้าครับ เขียวเขียวหญ้า แรงครับอยู่ครับ ยศแลนทะเลงมาเอาเลย เพียเพียงเขียวอ่ะ ยศ เพียเพียแลนรถลงมาเอาเพีย แห่งดีจะตาย นี่ครับการซ่อมบำรุงดีก็ผมโอเคครับสิบกว่าปียี่สิบปีก็ได้ครับผม นะครับโดยรอบพี่น้องเบิ่งกันนะครับมีสุกเขียวก็หางใสครับผม โซเฟอร์มึงคือแรงแท้มือเนี่ย
มาตรฐานตัว
เออสุเทียคือบ่แรงปานนี้ สุเทียยองไป
อ้าวแล้วเดี๋ยวนอนรถไม่ขึ้นยุบไว้ตัว
อ๋อสุเทียเพิ่นยองยองยองกันออก มือนี้มาแบบใดวะกูเห็น
เต็มสูบก็เต็มสูบเว้ย
กูเห็นแล่นทางกาดกาดวะ พูดอ่ะ สุเทียเพิ่นยองไว้คือหยังเนี่ย
อะไรโว้ยเกี่ยวขากันใช้เดี๋ยวไม่ได้เก็บว่า
<laughs>
ผมไม่ว่ามาตัง
อ๋อสุเทียเพิ่นคอยจ้องจ้องไว้สนอกมื้อนี้มาแล่นกาดกาดกาดเลยวะ
เต็มที่แล้วนะ
<laughs> เออนะ แล้วตาหวานมื้อนี้แรงขนาด จัดไปครับผม เพิ่งได้ร้องนี่แหละครับ
แค่นี้
ฮะ
เรื่องของแค่นี้
ว้าสุเทียเพิ่นคอยยองยองนะ มื้อนี้คือ
นิ่งนิ่งนิ่ง
เออสุเทียคอยย่องย่องย่องมื้อนี้ทางกาดกาดกาดว่ะ
นิ่งยังไม่ได้ขึ้นเลย
<laughs> เขาไม่เหลือมือแก้เป็นไห้นี่ น้ำไหลน้ำเนี่ยมันฝ่าคนละฝ่าบ่วะ เออมื้อนี้อันนี้บ่มีน้ำอันนี้น้ำบักหลายแหม่ ฝ่าคนละฝ่าเด้อ โอ้มื้อนี้โหดจัดโซเฟอร์ตาหวานมื้อนี้โหดจัด สุดจัดเลยมื้อเนี่ยพูดอ่ะ สุเทียเพิ่นย่องย่องย่อง แต่ให้นี่งามมาเขาเสียเหลไหม โอ้ยเขาพอดีพองามครับงามครับ เครื่องหกเอ็มหกหนึ่งไว้พี่น้อง เป็นเครื่องมิซูหกเอ็มหกหนึ่งครับ เป็นยุทธนารุ่น แรกๆนะครับผม ยศ เป็นยุทธนารุ่นประมาณสิบ เอ้ยประมาณสิบกว่าปีแล้วครับสิบ สามสิบสี่ปี เมื่อเกินครับจำจำไม่ได้นะครับ ใส่สั่งต่อพิเศษเลยครับท่าน ช่วงนั้นมันอยู่ล้านล้านหก เล็กหนาพิเศษครับ สิบตันห้าร้อยโลแล้วครับ อยู่สิบตันเครื่องยศ ยศ ขี่รถมาเราเลย ขี่รถลงมาเลยแหงปันเนี่ย นี่ไปหอไปยังแหงปันนี่ มันแหงมันแหง พี่น้องยังหุ่มหอมคือเก่าอยู่ครับผม หยุด ขี่รถลงมาเลย ฮะ ขึ้นไหนได้สิขึ้นมาได้ภาษาเฟียงซื่อ เอาแม่นหยังอีก เต็มทีเลยเนี่ย ขากันไกลน็อตหลุด ขาแยกน็อตหลุด โรงงานเขาว่าท่านได้รู้ว่ามันเป็นหยังนะครับ ได้รู้แล้วนี่ขาแยกหลุดครับผมตุ๊กตาลูกปืนตุ๊กตาแตกครับ โอ้ยน้ำมันในโรลิกกูว่า น้ำมันในโรลิกแตก ฮะ ลูกปืนลูกปืนตุ๊กตาแตก ขี่รถลงมาเลย คือว่าสูบอีกพี่ปุ้ง คือว่าสูบอีก สูบเห็นเบิดเลย ไอ้น้ำมันเต็มสางไว้ โชเฟอร์มันแรงโพด เอาไปสำรวจกันครับเป็นยังครับผม โรงงานวันแรกอุปสรรคเนี่ย นิดหน่อยครับผม ขี่รถลงเมารถเนี่ย อ้าเขาเสียเหลียให้นี่งามเถอะวะ หญ้ายางงมีตัวเนี่ย เฮ้ยเหยียบหญ้ายางเบิดเว้ย เนี่ยว่าตัดเอาดีอยู่เนี่ย อ้าเขางามปานนี้เลยเว้ยให้นี่แม่ ให้นี่ให้นั่นบ่ปานใดเลย นั่นก็งามกันนวลแม่ โอ้โก้ปานนี้ล่ะเขาแม่ดีดีก็มูอีก ผู้บาน้ำมันยังเฮียนะครับ
น้ำเพิ่นนะ
น้ำแตกด้วยเนาะครูบา
ธรรมดานะมันเดือดหยัง มันเดือดมันเดือด
ลูกน้องเจ้ามื้อนี้คือแรงแท้วะ
หัวท่านพิษไหมหัวท่านพิษไหม
โอ้ดีจูนเคียงไหมดี
เกียงว่าไหมคน
สุเทียคือไปเพราะย่องย่องนี่มื้อนี้คือมาปาดปีดปาดปีดแต่แต่นี้ ผิดปกติไว้ มันผิดปกติลูกน้องเจ้าจูนเอาไว้
ไม่เขาต้องอัดให้มันติดที่มันรู้เรียกมันสิเนี่ย
สุเทียนั่นย่องย่องย่องนั่นเนาะ
มันอัดให้พักกันอยู่
อ๋อสุเทียเห็นได้ย่องย่องย่องคือคือมื้อนี้คือ ปาดโถว่ะ เออสุมือควายย่องย่องย่องไป
เกี่ยวเกี่ยวไม่เลย
นี่ปัญหามัน
โซเฟอร์แรงโซเฟอร์แรงมันโอ้มันกดมาฟังยังไงเนอะ
อืม อ๋อสุเทียเห็นแตะชอยจังจังจังมือนี่มาโซ่แลนกาดกาดกาดมาโซ่นะ
บ่ได้บ่ได้สุดนะลูกเขาว่าถ้าสุดมันนี่เนี่ยยังก็ได้สุดเลย
เฮ้ ย โซ โซเฟอร์ตาหวาน
เอาจากนี้ก่อนเด้อเอาตัวนั้นนะตัวเดียว
ตาหวานเสียมเสียม
ตัวเขา
เหลี่ยมมานะ
เรือมาน้
ยินบ่ล่ะ
บ่ได้เกี่ยวง่ายดอกบ้านเฮาบ้านเขาก็ส่ำกันนี่ล่ะ
อืมฉีกรอบพันมั้ง
น้ำเดือดออกมา
ฮะ
น้ำเดือดออก
น้ำมันคือเดือดแฮงเนี่ย อ๋อพอปัญหาแล้วครับ ฝากเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ